สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ มาพบมาพ้อกันกับไลฟ์สไตล์สาวสว่างคนไกลบ้านอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ก็ถือโอกาสได้มาคุยกันอีกตามเคยนะคะ ก็คือมาช่วงเช้าๆเนาะมื้อนี้เตรียมตัวออกสิไปเฮ็ดงานนั่นเองเนาะค่ะเช้าปานใดบ่ตอนนี้ตี 5กว่าๆแล้วนะทุกคนมื้ออีกจักหน่อยก็ได้ออกไปเตรียมพร้อมแล้วนะคะ ขอเวลานิดนึงเนาะค่ะ อันเรื่องหลายๆเรื่องเอามาคุยกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะหลายๆคนยังงงอยู่ว่า เฮ้ย สาวสว่างเนี่ยอายุเท่าใดเนาะค่ะมุ้ยแค่ 39 นะคะมุ้ยสิบอกตรงๆโลด39 ปี แต่ว่าในเรื่องชีวิตเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ เป็นคนอายุน้อยอยู่ก็จริง แต่ว่าหากเจอปัญหามรสุมในชีวิตก็หลายพอสมควรนะคะ โดยเฉพาะมาอยู่เมืองนอกนี่ก็อีกในจุดหนึ่งนะคะ ที่มุ้ยอยากจะเล่าสู่ฟังเนาะว่า คนเฮาแต่ละคนนะคะการใช้ชีวิตนี่ลำบากหรือว่าสิดำเนินต่อไปนะมันก็บ่คือกันนะคะกราฟชีวิตของแต่ละคนมันก็สิแบบขึ้นลงขึ้นลงบ่ส่ำกันเนาะค่ะเฮาสิไปเปรียบเทียบกับผู้อื่นก็บ่ได้เนาะแล้วที่สำคัญนะคะ อย่าไปโหยหาสิ่งที่มันเฮาบ่สามารถที่จะไปแบบว่าไปเฮ็ดมันได้นั่นเองเนาะค่ะ เอาแค่ว่าแต่ละมื้อนี่เฮาอยู่กับมันได้นะคะ การใช้ชีวิตของมุ้ยก็สิเป็นจั่งซั้นคือกัน เพราะหยังตั้งแต่กี้นี่มุ้ยก็เป็นคนที่แบบว่า อยากจะก้าวกระโดดไปให้มันสูงกว่านี้นะคะ แต่ด้วยพละกำลังของเฮานั้นมันบ่ได้พร้อมกับเฮานะคะ ทุกคนค่ะ เมื่อเจ็บเป็นเย็นอุ่นมาแล้วนะมุ้ยก็ต้องได้ปรับตัวปรับทัศนคติเจ้าของในเรื่องตรงนี้โดยตรงเลยนะคะว่า เอ้ยเฮาสิไปฝืนตัวเองก็บ่ได้นะคะ นี่แหละอยู่เมืองนอกนะคะ ทุกคนมันบ่แม่นการสมมุติเลย มันเป็นการที่ต้องใช้ชีวิตจริง ๆ นะคะ reality ของเฮานี่เฮาต้องใช้มันไปแต่ละมื้อนี่โอ้ยแบบคือสายโตแทบขาดเลยนะคะ ดิ้นดิ้นเข้าไปนะคะ ทุกคนคะแม้นมีลูกมีผัวแล้วก็ตาม ถือว่าเฮาก็ยังมีให้การกำเนิดของผู้อื่นแม่นบ่แต่หากในชีวิตจริงของเฮาแล้วนี่เฮาต้องเฮ็ดของเฮาต่อไป นี่แหละคือความที่มุ้ยถึงได้อยากจะให้ทุกคนนะคะได้ใส่ใจกับเรื่องชีวิตของเจ้าของบ้างนะคะเพราะถ้าเราไปโฟกัสแต่เรื่องของผู้อื่นหลายเฮาก็บ่ได้มีวันเวลาที่เป็นของเจ้าของเลยนั่นเองเนาะค่ะ บางเทื่อนี่มุ้ยอาจจะได้เว้าสิ่งหยังที่มันแบบว่ามันแรงอยู่ก็จริง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะ มันก็เป็น part ที่ผ่านมาบ่หรือว่าสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นจั่งซี้เนาะค่ะ มันเป็นในช่วงณ moment นั้น แล้วก็ความรู้สึกของเฮานะคะ มันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ นั่นคือนิสัยของมนุษย์ของเฮาเนาะค่ะ แต่ว่า หลายๆเรื่องเนาะ มุ้ยก็อยากจะให้ทุกคนเนาะได้เห็นแล้วก็ได้ทำความเข้าใจกับมัน เพราะว่าคนที่มาอยู่ใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนนี่ มันต้องแบบว่าทั้งประหยัด ทั้งอดทน แล้วก็ทั้งอดออมอีหลี อดออมในเรื่องทุกๆเรื่องเลยนะคะ การอยู่การกินของเขาหรือว่าการใช้จ่ายนะคะ มุ้ยบ่ติบ่ว่าไผทั้งสิ้นเนาะ เพราะที่เห็นแล้วนะคะ ผู้ใดเขาก็ต้องการความสงบแล้วก็ความสบาย สะดวกสบายนะคะ มุ้ยอีกคนหนึ่งในนั้น ก็เลยว่า เอามาแบ่งปันกันนะคะ แต่ละเรื่องนี่มันอาจสิแบบว่า โอ้ย หนักหาสากรรจ์อยู่ก็จริงนะคะ ในชีวิตของมุ้ยที่ผ่านมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วมันก็เป็นวิทยาทานที่ดีนะคะ เฮ็ดให้ทุกคนเนาะได้เห็นว่าชีวิตของคนเฮามันแตกต่างกันตรงใดนั่นเองเนาะค่ะ มื้อนี้มุ้ยมาสั้นๆเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวสิได้ออกไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน เดี๋ยวจั่งใดก็ตามนะคะ ฝากไว้นำเด้อจ้ะนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ ที่ให้ยอด Subscribe มุ้ยได้ขึ้นพุ่งกระโจดขึ้นอีกนะคะ ตอนนี้อยู่ 2,500 แล้วนะคะ ดีใจหลายๆนะคะ ทุกคนค่ะ ที่การที่มุ้ยเอาเรื่องส่วนตัวมาเว้าอยู่ก็จริง แต่ว่ามันมีทั้งในแง่บวกขึ้นมาหลายนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ที่มุ้ยดีใจสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าการที่ว่าเฮากระตือกระตากลางเทื่อน่ะ มุ้ยก็คิดเองเออเองว่า เฮ้ย เราทำออกมาแล้วเดี๋ยวมันก็จะประสบความสำเร็จเอง ทำนองนี้เนาะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เฮาก็คิดเพื่อผู้อื่นหลายเกินไป มุ้ยก็เลยตัดบทบาทนั้นออกไปนะคะ คำว่าเพื่อผู้อื่น ตอนนี้รู้สึกว่าคุณค่าของชีวิตของเจ้าของนี่ มันเริ่มสำคัญขึ้นมาแล้ว มุ้ยต้องใช้ให้มันเป็นนะคะ แล้วก็อยู่ปกป้องเจ้าของให้ได้ นี่แหละค่ะ สิ่งที่มุ้ยอยากจะมาเล่าสู่ทุกคนฟังนะคะ อ่ะ มื้อนี้ขอสั้นๆน้อยเดียวเนาะค่ะ เดี๋ยวไปพ้อกันตอนกลับขึ้นมาช่วงบ่ายๆเด้อจ้ะ ขอให้ทุกคนนะคะ อยู่ดีมีแฮง แล้วก็มีความสุขนะคะ ในวันทำงานวันใหม่นะคะ ของอาทิตย์นี้เนาะค่ะ ไว้พ้อกันเด้อจ้ะ บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ